เช้าเช้านักเล่าเรื่อง PlatinumRankWrath มาแล้วครับ ก็วันที่ลงคลิปนี้คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม เพราะงั้นก่อนอื่นผมคงต้องขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับ และในวันฮาโลวีนนี้ผมก็จะมาเล่าถึง สิบ ปีศาจจาก Castlevania ที่ผมชื่นชอบกันนะครับ ก็ถ้าพูดถึงซีรีส์ที่เหมาะสมกับวันฮาโลวีนในช่องของผมก็ต้องเป็นซีรีส์ Castlevania อยู่แล้วจริงไหมครับ ซึ่งปีศาจจากซีรีส์นี้ที่ผมชื่นชอบจะมีตัวอะไรบ้าง ก็ต้องลองมารับชมกันนะครับ โอเค ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะมาเริ่มจากปีศาจตัวแรก นั่นก็คือ Legion ปีศาจที่ปรากฏตัวในเกมหลายๆภาคของ Castlevania ซึ่งเป็นปีศาจที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งเดียวผู้มีจำนวนนับไม่ถ้วน ลักษณะของ Legion คือเป็นปีศาจที่มีลักษณะเป็นก้อนทรงกลม ซึ่งก้อนกลมๆที่ว่านั้นก็คือเปลือกชั้นนอกที่เกิดจากการรวมตัวกันของซากศพมนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วน นั่นจึงเป็นที่มาของคำว่าหนึ่งเดียวผู้มีจำนวนนับไม่ถ้วน โดยเปลือกนอกของมันนั้นจะเป็นสิ่งที่คอยปกคลุมและปกป้องตัวแกนกลางข้างใน ซึ่งการจะทำลาย Legion ได้ก็ต้องทำลายส่วนแกนกลางของมัน แต่แน่นอนว่านั่นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะเหล่าตัวเอกจะต้องรับมือกับซากศพจำนวนนับไม่ถ้วนจากตัวมัน หรือต่อให้กระเทาะเปลือกของมันออกได้สำเร็จ ตัวแกนกลางของมันก็ใช่ว่าจะไร้พิษสง เพราะตัวแกนกลางจะมีระยางหลายเส้นที่สามารถยิงลำแสงหรือปล่อยเปลวเพลิงออกมาได้ หรือบางครั้งตัวแกนกลางก็สามารถวิวัฒนาการตัวเอง กลายเป็นปีศาจรูปร่างมนุษย์ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังมหาศาลได้ และด้วยการที่ตัวมันประกอบขึ้นมาจากซากศพจำนวนนับไม่ถ้วน Legion จึงเป็นปีศาจที่มีบทบาทสำคัญในภาค Reminiscence of the White Darkness ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ถูกตีพิมพ์ออกมาเป็น light novel ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนื้อหาของภาคนี้นะ ผมเคยทำคลิปเล่าเนื้อเรื่องของภาคนี้เอาไว้แล้ว ใครอยากรู้เรื่องราวก็สามารถไปเปิดคลิปนั้นรับฟังกันได้นะครับ สำหรับเหตุผลที่ผมชอบเจ้า Legion ตัวนี้เนี่ย เพราะผมรู้สึกว่ามันให้บรรยากาศที่น่าขนลุกและน่าสยดสยอง สมกับบรรยากาศของเกม Castlevania ดี ก็ลองนึกภาพนะว่าอ่ามีก้อนขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งซึ่งเกิดจากซากศพจำนวนนับไม่ถ้วน จากนั้นเนี่ยซากศพก็ค่อยๆร่วงลงมาจากก้อนก้อนนั้น และลุกขึ้นมาเข้าจู่โจมคุณพร้อมกับเสียงร้องโหยหวน มันจะเป็นอะไรที่ฟังดูน่าสยดสยองมากเลยว่ามา ผมก็เลยรู้สึกว่าดีไซน์ของเจ้าปีศาจตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันดูดีและเข้ากับบรรยากาศอยู่ไม่น้อยเลย ผมก็เลยรู้สึกชอบการดีไซน์ของปีศาจตัวนี้อยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงปีศาจตัวที่สอง นั่นก็คือ Goliath ปีศาจรูปร่างมนุษย์ขนาดใหญ่ยักษ์ ซึ่งมีลักษณะที่ดูคล้ายๆกับแฟรงเกนสไตน์ มันเป็นปีศาจที่มีกำลังมหาศาลถึงขนาดที่ว่าโซ่ตรวนขนาดใหญ่ที่ล่ามมันเอาไว้ ก็ไม่อาจที่จะหยุดรั้งการอาละวาดของมันได้ ยามที่มันกระโดดลงพื้นจะก่อให้เกิดคลื่นกระแทกเป็นวงรอบๆตัวมัน ที่สามารถปัดเป่าศัตรูให้กระเด็น ยามที่มันเหวี่ยงหมัดลงพื้นจะทำให้บริเวณรอบๆพื้นตรงนั้น มีหนามอันแข็งแกร่งพุ่งออกมาทิ่มแทงศัตรู Goliath นั้นเป็นปีศาจที่ผู้สร้างเกมได้แรงบันดาลใจมาจากราโอ ที่เป็นตัวละครจากเรื่องฤทธิ์บัตรดาวเหนือ ซึ่งสังเกตได้ว่าลักษณะหน้าตาของ Goliath จะมีความคล้ายคลึงกับลาโออย่างเห็นได้ชัด แถมในตอนที่ Goliath กำลังจะตาย มันจะทำท่าทางยกหมัดขึ้นฟ้า และปล่อยคลื่นลำแสงขึ้นไปบนฟ้า ซึ่งท่าทางนี้เป็นท่าเดียวกับตอนที่ลาโอกำลังจะตายเช่นกัน ซึ่งสาเหตุที่ผมชอบ Goliath ก็เพราะว่ามันเป็นปีศาจที่ล้อเลียนมาจากลาโอเนี่ยแหละ ก็ผมเองก็ค่อนข้างชื่นชอบฤทธิ์หมัดดาวเหนืออยู่ไม่น้อย พอได้เห็นปีศาจที่แบบว่าดูยังไงนี่ก็ล้อเลียนลาโอมาชัดๆ ก็เลยรู้สึกชื่นชอบในทันที โดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอื่นเลยล่ะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงปีศาจตัวที่สามนั่นก็คือ Brachyura เป็นปีศาจปูขนาดยักษ์ที่มีก้ามข้างขวาใหญ่โตกว่าข้างซ้าย ก้ามข้างขวาของมันนั้นสามารถทำลายกำแพงให้แตกเป็นชิ้นๆได้ ด้วยการโจมตีเพียงไม่กี่ครั้ง นอกจากนี้ Brachyura ยังสามารถปล่อยฟองกรดออกมาจากปากได้ด้วย ฟังมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะคิดว่าไอ้ตัวนี้มันก็เป็นแค่ปูขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง มีอะไรที่มันน่าให้ชอบตรงไหน ก็จริงๆผมก็ไม่ได้ชอบที่อ่าตัว character ของมันหรอก แต่ชอบตรงเหตุการณ์ที่ได้เจอเจ้าปูยักษ์ตัวนี้ต่างหาก ก็ปีศาจตัวนี้เนี่ยเป็นปีศาจที่ชาโนอาจะได้เจอตอนไปที่ประภาคาร ซึ่งชาโนอาจะต้องคอยกระโดดหนีการไล่ตามของมันขึ้นไปด้านบนของประภาคาร ซึ่งพอมาถึงด้านบนสุดก็ถึงเวลาที่จะสังหารมัน ด้วยการเข้าไปในลิฟต์ที่อยู่บนยอดนั้น แล้วใช้มันในการบดขยี้เจ้าปูยักษ์สังหารมันให้สิ้นซาก ซึ่งสำหรับผมมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆ เพราะตามปกติเกม Castlevania เนี่ยมันจะไม่มีแบบว่าต้องสังหารบอสด้วยเงื่อนไขพิเศษเท่านั้น คือปกติเนี่ยบอสทั่วไปก็คือเราก็แค่ตีบอสไปเรื่อยๆจนกระทั่งอ่า เอช พี ของบอสมันหมดแล้วบอสก็จะตายเองใช่ไหม แต่เจ้า Brachyura เนี่ยก็คือแบบว่าต่อให้เราพยายามที่จะแบบตีตีตีไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะไม่มีวันตาย เราจะต้องเอาฤทธิ์เนี่ยมาสังหารมันเท่านั้น ผมก็เลยรู้สึกว่าเออแบบนี้มันก็เจ๋งดีไปอีกแบบนะ นั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้ผมจดจำบอสตัวนี้ได้ และชื่นชอบมันเพราะเหตุผลนี้แหละครับ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงปีศาจตัวที่สี่นั่นก็คือ Gergoth ปีศาจที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเกมภาค Dawn of Sorrow Gergoth เป็นปีศาจที่มีรูปร่างเหมือนกับไดโนเสาร์สองเท้าที่มีเนื้อหนังอันเน่าเปื่อย มันมีขาขนาดใหญ่สองข้างแต่ไม่มีแขน อ่า ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ถ้าดูจากตรงลำตัวที่ดูเหมือนจะมีรอยฉีกขาดจนเห็นซี่โครงโผล่มาเนี่ย ผมคิดว่าบางทีเมื่อก่อนมันอาจจะมีแขน แต่ถ้าว่าอาจจะโดนอะไรที่ทำให้ฉีกขาดและสูญเสียแขนทั้งสองข้างไปก็ได้ ส่วนหางเองก็เช่นกัน ดูจากรอยขาดด้านหลังของมัน สันนิษฐานได้ว่ามันอาจจะเคยมีหางขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านหลังด้วย ใบหน้าของมันนั้นมีดวงตาอันกวงโบไร้ลูกตา เวลาที่มันอ้าปาก ผิวหนังที่หัวของมันจะล่นถอยออกมา เผยให้เห็นส่วนกะโหลกที่ปกคลุมโดยเนื้อสีแดงสดด้านใน ว่ากันว่าเมื่อก่อนนั้น เจจอร์จเคยเป็นสัตว์ที่ใจดีอ่อนโยน แต่ถ้าว่าด้วยผลจากศาสตร์มืดกับการที่มันโดนขังเดี่ยวมาตลอด มันจึงได้เปลี่ยนไปกลายเป็นสัตว์ร้ายอันบ้าคลั่ง เจจอร์จมีขาอันแข็งแกร่งที่ทำให้มันกระโดดสูงๆได้สบาย แม้จะมีร่างกายใหญ่โต ปากอันฟ้างใหญ่ของมันสามารถที่จะใช้ในการสูดลม เพื่อดึงเหยื่อให้เข้ามาใกล้ก่อนที่จะกัดด้วยฟันอันแข็งแกร่ง ตรงส่วนลำตัวที่ฉีกขาดสามารถที่จะปล่อยแก๊สพิษออกมาจากส่วนนั้นได้ และมันยังมีท่าโจมตีอันรุนแรงอย่างการยิงเลเซอร์ออกจากปากของมันด้วย ส่วนตัวที่ผมชื่นชอบในเจจอตัวนี้ ก็ด้วยดีไซน์ของมันที่ชวนให้ดูสยดสยองและน่าขยะแขยง แต่ถึงอย่างนั้นก็มีความน่าสงสารแฝงอยู่ เนื่องจากอดีตอันโหดร้ายที่เปลี่ยนให้มันกลายเป็นสัตว์ร้ายอันบ้าคลั่ง เจจอร์จก็เลยเป็นหนึ่งในปีศาจที่ผมชื่นชอบนี่แหละครับ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงปีศาจตนที่ห้านั่นก็คือ Doppelganger ปีศาจที่ปรากฏตัวในเกมหลายๆภาคของ Castlevania Doppelganger นั้นเป็นปีศาจที่ไม่มีรูปร่างลักษณะเป็นของตัวเอง แต่จะปรากฏตัวออกมาในรูปร่างแบบเดียวกับตัวตนอื่นๆ โดยมันจะทำการจำแลงตัวตนให้เหมือนกับรูปร่างของเหยื่อของมันอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ซึ่งตามตำนานของอียิปต์โบราณกล่าวเอาไว้ว่า หากใครได้พบกับ Doppelganger ของตัวเอง มันจะพยายามฆ่าคนคนนั้น เพื่อที่ว่าตัวมันจะมาแทนที่ตัวตนของคนคนนั้นเสียเอง Doppelganger ถือว่าเป็นศัตรูที่ร้ายกาจเพราะไม่เพียงแค่มันจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับคนคนนั้นเปี๊ยบ มันจะยังมีทั้งอาวุธและความสามารถเหมือนกับคนคนนั้นอย่างไม่มีผิดทำให้เหล่าตัวเอกที่ต้องเผชิญหน้ากับมัน มีความรู้สึกว่ากำลังต่อสู้กับตัวเองอย่างไม่มีผิด มันจึงเป็นปีศาจที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเอกที่ได้เผชิญหน้ากับมัน จะต้องก้าวข้ามตัวเองในตอนนี้ให้ได้สักก่อน ไม่งั้นทั้งชีวิตของพวกเขาและโลกใบนี้ ก็จะไม่มีหนทางข้างหน้าอีกต่อไป มันจึงเป็นบอสของซีรีส์ที่ให้ความรู้สึกชวนให้ท้าทายและน่าจดจำทำให้ผมรู้สึกชอบบอสตัวนี้ และเป็นหนึ่งในปีศาจที่ผมชอบนี่แหละครับ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงปีศาจตัวที่หกนั่นก็คือ Abaddon ปีศาจวาทยากรจากอาเวจี Abaddon เป็นมนุษย์ตั๊กแตนที่สวมชุดแบบเดียวกับวาทยากร ตัวมันนั้นมีพลังในการควบคุมฝูงตั๊กแตนปีศาจซึ่งเป็นภัยพิบัติอันแสนอันตรายสำหรับมวลมนุษย์ Abaddon จะใช้ไม้บาตอนในมือของมันในการฝัดแฝงเป็น pattern ต่างๆ เพื่อสั่งการให้เหล่าฝูงตั๊กแตนจู่โจม โดยรูปแบบของการจู่โจมจะแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของสัญญาณจากการแฝงไม้ โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า Abaddon เป็นปีศาจที่ดูมีความฉลาดไม่น้อย จากการที่มันสั่งสอนให้ฝูงตั๊กแตนสามารถเรียนรู้และจดจำ pattern ต่างๆได้ นอกจากนี้ด้วยลักษณะการแต่งกายที่เหมือนกับวาทยากร กับท่วงท่าลีลาของมันก็ชวนให้รู้สึกว่ามันกำลังกำกับบทเพลงที่ชวนให้สุนทรีมากกว่าที่จะจู่โจมศัตรูผมจึงรู้สึกว่ามันเป็นปีศาจที่ดูดีอยู่ไม่น้อย และเป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบนี่แหละครับ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงปีศาจตัวที่เจ็ดนั่นก็คือ Puppet Master ปีศาจจากภาค Dawn of Sorrow Puppet Master เป็นปีศาจที่มีลักษณะเป็นตุ๊กตาหุ่นเชิดอันน่าขยะแขยง ซึ่งมีเพียงใบหน้ากับแขนสี่ข้างเท่านั้น Puppet Master คือราชาแห่งตุ๊กตาต้องสาปที่มีพลังในการสร้างและควบคุมตุ๊กตาได้อย่างอิสระ และคนที่ตกเป็นเหยื่อของมันก็มีชะตากรรมที่จะต้องกลายเป็นหนึ่งในตุ๊กตาของมัน นอกจากการควบคุมตุ๊กตาแล้ว Puppet Master ยังมีพลังในการสับเปลี่ยนตำแหน่งระหว่างตุ๊กตาของตัวเองกับศัตรูของมันได้ด้วย จึงเป็นปีศาจที่เรียกได้ว่ายากที่จะรับมือ Puppet Master สามารถที่จะสร้างตุ๊กตาเป็นรูปแบบไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของมนุษย์ หรือรูปร่างของปีศาจตนอื่นๆ สามารถที่จะสร้างและควบคุมตุ๊กตาในจำนวนที่เท่ากับจำนวนปีศาจทั้งหมดในปราสาทแดคูล่าเลยก็ยังได้ และด้วยพลังนี้มันจึงเป็นปีศาจที่มีบทบาทสำคัญในภาค Reminiscence of the White Abyss ด้วย ก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าใครที่ยังไม่รู้เรื่องเรื่องภาคนี้ ก็ไปดูคลิปที่ผมเคยเล่าเอาไว้ได้นะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่า Puppet Master เป็นปีศาจที่ดีไซน์ออกมาได้น่าจดจำ ให้ความรู้สึกน่าหวาดผวาและน่าสยดสยอง เข้ากับบรรยากาศของ Castlevania เป็นอย่างมาก ก็ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณได้เจอกับ Puppet Master เข้าจริงๆ แล้วโดนมันพูดใส่ว่า แกเองก็ต้องกลายเป็นหุ่นเชิดของข้า ผมเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าหวาดผวามากแน่ๆ ด้วยเหตุนี้ Puppet Master จึงเป็นหนึ่งในปีศาจที่ผมชอบนี่แหละครับ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงปีศาจตัวที่แปด นั่นก็คือ แอสตาเต้ ปีศาจที่ปรากฏตัวในภาค Portrait of Ruin แอสตาเต้เป็นสาวงามที่มีลักษณะแบบเดียวกับหญิงสาวในยุคอียิปต์โบราณ ซึ่งคาดว่าผู้สร้างเกมน่าจะได้แรงบันดาลใจในการสร้างปีศาจตนนี้มาจากคลีโอพัตรา ซึ่งเป็นฟาโรห์คนสุดท้ายของอียิปต์โบราณในโลกแห่งความจริง แอสตาเต้มีอาวุธประจำกายคือไม้คทา ซึ่งเธอสามารถใช้มันในการไล่เวทมนต์อย่างเรียกพายุหมุนหรือปล่อยลูกบอลไฟฟ้าออกมาจู่โจมศัตรูได้ ผ้าคลุมไหล่ของเธอนั้น แม้จะดูเป็นเพียงแค่ผ้าบางๆผืนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันมีความคมมาก และสามารถนำมาสะบัดเพื่อฟันแทงศัตรูให้ได้รับบาดแผลได้ราวกับดาบเล่มหนึ่ง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของแอสตาเต้ก็คือ เธอมีเวทมนต์ลุ่มหลงที่ไม่ว่าชายใดโดนเข้าไป ก็จะลุ่มหลงในความงดงามของเธอ และพลีกายเป็นทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของเธอ ซึ่งในตอนที่โจนาธานกับชาร์ลอตได้ประจันหน้ากับเธอ แอสตาเต้ก็ได้ใช้เวทมหาเสน่ห์นี้ทำให้โจนาธานลุ่มหลง จนหันไปต่อกรกับชาร์ลอตเสียเอง สาเหตุที่ผมชอบในตัวแอสตาเต้ก็คงเพราะว่าเธอเป็นสาวงามในสไตล์อียิปต์เนี่ยแหละ ก็อย่างที่เห็นนะว่าเออตัวผมเองเนี่ยก็เป็นอดีตฟาโรห์ใช่ไหมเพราะงั้นผมก็เลยค่อนข้างชอบที่มีปีศาจสาวงามสไตล์อียิปต์อยู่ด้วย เธอก็เลยเป็นหนึ่งในปีศาจที่ผมชื่นชอบด้วยเหตุผลแบบนี้นี่แหละครับ โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงปีศาจตัวที่เก้านั่นก็คือ Headhunter ปีศาจที่ปรากฏตัวในภาค Aria of Sorrow Headhunter เป็นหนึ่งในปีศาจที่แปลกประหลาด เพราะมันมีงานอดิเรกอันแสนประหลาด นั่นก็คือการสะสมหัวของเหยื่อที่มันล่า ด้วยเหตุนี้ที่อยู่อาศัยของมันจึงเต็มไปด้วยหัวของคนมากมายนับร้อย แถมหัวเหล่านั้นนอกจากจะเป็นของประดับตกแต่งสำหรับมันแล้ว มันยังเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับตัวมันอีกด้วย นั่นก็เพราะ Headhunter นั้นเป็นปีศาจที่มีความสามารถในการเปลี่ยนหัวของตัวเอง โดยการนำหัวของคนอื่นมาสวมใส่ได้ ซึ่งรูปร่างของมันและเครื่องแต่งกายก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นแบบเดียวกันกับเจ้าของหัวที่มันสวมใส่ด้วย แถมนอกจากรูปร่างแล้ว Headhunter ยังจะได้รับความสามารถแบบเดียวกับเจ้าของหัวที่มันสวมใส่ด้วย อย่างเช่น เมื่อ Headhunter ได้สวมใส่หัวของแม่มด มันก็จะสามารถใช้เวทมนต์แบบเดียวกับที่แม่มดคนนั้นใช้ได้ หรือหากเอาหัวของมนุษย์กิ้งก่ามาสวม รูปร่างของมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบมนุษย์กิ้งก่า และได้รับความสามารถของมนุษย์กิ้งก่า อย่างการจู่โจมด้วยลิ้น หรือการพ่นละอองพิษใส่ โดยส่วนตัวแล้วสาเหตุที่ผมชอบ Headhunter ก็เพราะ concept design ของเจ้าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะน่าขนลุกไม่น้อย ลองคิดดูว่าหากคุณเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยหัวของคนนับร้อยลายเรียงอยู่เต็มไปหมด จากนั้น Headhunter ก็โผล่มาแล้วบอกว่าข้าจะเอาแกไปเพิ่มในคอลเลกชัน ผมเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าสยดสยอง สมกับบรรยากาศของ Castlevania ไม่น้อยเลย ด้วยเหตุนี้ Headhunter จึงเป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบนี่แหละครับ โอเค และตอนนี้ก็เป็นเวลาของปีศาจตัวสุดท้ายของวันนี้กันแล้ว ซึ่งปีศาจตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึง นั่นก็คือ Zephyr ปีศาจที่ปรากฏตัวในภาค Dawn of Sorrow Zephyr เป็นปีศาจที่มีรูปร่างแบบมนุษย์ ร่างกายของมันมีความยืดหยุ่นที่ช่วยให้มันเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไว และสามารถเกาะติดกับเพดานหรือกำแพงได้ มือทั้งสองข้างของมันนั้นมีกรงเล็บอันแหลมคม ที่สามารถกรีดผ่านชั้นผิวหนังของเหยื่อได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ภายในชุดสวมใส่ของมัน ก็ยังซ่อนมีดสำหรับขว้างเอาไว้มากมาย ซึ่ง Zephyr ก็ถือว่าเป็นปีศาจที่เชี่ยวชาญในการขว้างมีด และถนัดในการใช้มีดขว้างจู่โจมใส่ศัตรู แต่ถ้าว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเจ้า Zephyr ตัวนี้ก็คือ มันมีพลังในการหยุดเวลาได้ ซึ่งมันมักจะชอบใช้การหยุดเวลาร่วมกับคอมโบปามีด เพื่อทำให้เหยื่อไม่สามารถหลบหนีจากการโจมตีของตัวเองได้ ฟังมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าบางคนน่าจะคิดแล้วว่า เอ๊ะ หยุดเวลาได้แถมยังปามีดเป็นอาวุธอีก อ่า นี่มันดีโอจากโจโจ้หรือเปล่าเนี่ย ผมก็จะบอกว่าใช่ครับ ปีศาจตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากการล้อเลียนตัวละครดีโอจากเรื่องโจโจ้อย่างเห็นได้ชัดนั่นเอง ขนาดตอนที่เซเฟอร์ทำการหยุดเวลา มันยังพูดว่าโทคิโยโทมาเร่ที่แปลว่าเวลาจงหยุด ซึ่งเป็นประโยคเดียวกับที่ดีโอพูดตอนทำการหยุดเวลาเช่นกัน ซึ่งผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปสิบอันดับตัวเอกของ Castlevania เนาะว่า ผมเองก็เป็นแฟนซีรีส์โจโจ้คนหนึ่ง เพราะงั้นผมก็เลยชื่นชอบปีศาจที่ล้อเลียนมาจากโจโจ้อย่างเห็นได้ชัดด้วย นั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้เซเฟอร์เป็นหนึ่งในปีศาจที่ผมชื่นชอบนี่แหละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสิบปีศาจใน Castlevania ที่ผมชื่นชอบ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไป ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์อะไรหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีสิทธิพิเศษ โดยสำหรับใครก็ตามที่โดเนทให้ผมตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไป จะได้รับสิทธิพิเศษในการขอให้ผมทำคลิปเล่าเนื้อเรื่องของอะไรก็ได้หนึ่งคลิป ก็ผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้ผมทำคลิปเล่าเนื้อเรื่องของอันนั้นอันนี้เนาะ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถที่จะตามใจทุกคนได้ เพราะเดิมทีเนี่ยอ่าส่วนหนึ่งที่ผมทำช่องเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้ช่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในช่องทางหารายได้ของผม แล้วก็อย่างที่รู้กันว่ากว่าผมจะออกแต่ละคลิปได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการทำนาน ผมเลยต้องพยายามคัดเลือกโปรเจกต์ที่น่าจะมีคนมาดูเยอะๆเอาไว้ก่อน หรือไม่ก็โปรเจกต์ที่ผมอยากทำจริงๆเท่านั้น เพราะงั้นถ้าอยากให้ผมทำซีรีส์หรือหัวข้ออะไรก็ตามที่นอกเหนือไปจากนั้น คุณสามารถใช้สิทธิ์นี้เพื่อขอให้ผมทำได้นะครับ แต่ถ้าว่าคนที่ต้องการใช้สิทธิ์นี้เนี่ยอ่าขอให้มาคุยรายละเอียดเป็นการส่วนตัวก่อนนะครับ ว่าแบบอ่าซีรีส์นี้หรือหัวข้อนี้อ่าผมมีความรู้ไหมผมสามารถทำได้ไหมอะไรแบบนี้ หรืออาจจะมาสอบถามรายละเอียดก่อนตัดสินใจก็ได้นะครับ ผมนั้นมีทั้งช่องทาง Facebook และ Twitter เอาไว้สำหรับติดต่อพูดคุยกันนะ ซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์ของทั้งสองช่องทางเอาไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ แล้วก็หากว่าเหล่าสฟิงค์ทั้งหลายชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผม โดยการกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือหากอยากจะโดเนทเพื่อสนับสนุนการทำคลิปของผม ก็สามารถโดเนทผ่านทางลิงก์ทิปมีที่ใต้คลิป หรือจะสนับสนุนผ่านทาง Super Thanks ของ YouTube ก็ได้นะครับ และหวังว่าจะได้เจอทุกท่านอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ บายบี